Vehicle drop to target location.
ไง นี่ไง
Sector 4.
ตึงเปียไหมล่ะ ฮะ เออ เออ
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Deltaforce เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวลูกซอง M870 นะครับเป็นลูกซองเทพแห่งยุคเลยนะระยะกลางระยะใกล้นะครับสุดจัดนะเหมาะสำหรับ แนวหน้านะครับผมสายระยะประชิดนะเพราะว่าเม็ดเดียวนอนเลยนะครับมันดียังไงนะเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เปิดมานะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ข้อดีของมันก็คือมี8นัดนะครับแล้วก็ซูมไวนะครับ ที่ซูมไวก็เพราะอาจจะแต่งด้วยนะประมาณหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนแม็กนะครับเปลี่ยนแค่ทีเดียวนะครับปึ๊บเสร็จนะ นี่เปลี่ยนเสร็จก็ยิงได้เลยนะครับระยะ reload พอๆกับกลเลยนะครับช้ากว่ากลนิดนึงนะแต่รวมๆก็ถือว่าดีเลยนะครับ มาดูในส่วนของระยะกันนะครับ ระยะของลูกซองนะครับที่ยิงเม็ดเดียวตายนะครับจะอยู่ที่ ประมาณ14เมตรนะครับ ถือว่าไกลเลยนะ14เมตร ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ถ้าเลย14เมตรไปก็ประมาณ 2-3 นัดนะครับถึงจะตายนะ โอเคแต่ถ้าระยะนี้ ตูมนะครับตายแต่ถ้าหลังจากนี้มันจะไม่ตายแล้วนะ อยู่ที่ว่ามันจะเข้าทั้ง8นัดหรือเปล่านะ นี่นะ8นัด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ก็คือถ้าเข้าหมดก็ตายนะครับแต่ถ้าเข้าไม่หมดก็ไม่ตายนะ มาดูในส่วนเรื่องของแต่งกันดีกว่าเนาะ ของแต่งนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ สังเกตว่าผมจะไม่ใส่กันดีดนะ เอ้ยจุกนะจุกกับ ไอตัวเลเซอร์นะครับ ผมจะไม่ใส่นะเพราะว่ามันจะลด handling นะครับ status ที่แต่งก็ประมาณนี้เลยนะครับเน้นที่ handling นะครับ กับแม่นยำนะครับ2อย่าง โอเคประมาณนี้ หรือว่าถ้าใครอยากให้มัน หวังผลมากขึ้นก็เพิ่มตรง range ครับเพิ่มให้มันไกลขึ้นอีกนะ range อะไรมันอ่านอะไรก็คือระยะนั่นแหละครับยิ่งเยอะก็ยิ่งหวังผลได้ไกลนะครับโอเคประมาณนี้โอเคงั้นเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ let's go
ไหนเออเฮ้ย นี่ไงเม็ดเดียวไหมล่ะ นี่ไงเม็ดเดียวพอ เกือบอ๋อตายอยู่อ๋ออยู่นี่
Sector Alpha is
โอ้ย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  อุ้ยอุ้ย ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
Enemy has cleared objective Bravo.
นี่ไง
Vehicle drop to target location.
นี่ไง โอ้ นี่เอาดิมาดิ มาดิครับ
The enemy has 80% of their forces left and is still strong, but
มาดิครับ อะไรอะไร นี่ไง นี่ไง อ่ะตาย
The enemy has taken objective Charlie 1.
ไอ้โดดอะไรโดดอะไร นี่ไงไปเม็ดหนึ่งไปละ เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาดิเอาดิกับตาย On let's go baby ไม่โดดเว้ย เออ เออเออสวย
Copy. Vehicle drop to target location. The enemy forces are down to half.
โอ้เป็น 10เลย
This sector will be ours.
ยิงไม่โดนเว้ยยิงไม่ โดน
Allied forces are engaging at objective Charlie 1.
ขอโทษ
The enemy is attacking objective Charlie 1.
นี่ไงกระโดดกระโดดดึงดึงกระโดดดึงดึงอยู่เนาะ ไม่เห็น <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โห
Full control of objective Charlie 2.
นี่ไง มาดิ โอ้โหโอ้โห อะไรอะไร
Allied forces are
นี่ไง น้องปีมาแล้วน้องบ่าว ที่เห็นตรงนี้ตัวนี้ น้องบ่าว อ่องบ่าว
Be advised, the enemy has taken Sector Charlie.
หาย ไม่ยอม หน่องบ่าวหน่องบ่าว โอ้ยโอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย เออสวย พอได้พอได้ตัวไม่รู้6-7 ตัวปะ แต่มันเรียกร้อง
The enemy in Objective Delta 1 has been neutralized.
ใจมัน อยากสู้ ไปไหนล่ะ อย่าเห็น
Allied forces are taking Objective Delta 2. Reinforce fire support.
นี่ไง
Strategic beacon deployed.
หลังหัก หยุดยิงพี่นะน้อง
Roger that. Artillery barrage incoming.
นี่ไง
Vehicle drop to target location.
นี่ไง นี่ไง
Strategic beacon deployed. There's nowhere to retreat.
ตึงเปียไหมล่ะตึงเปีย
Do not let this sector fall.
ตึงเปียไหมล่ะ ฮะตึง เปียไหม
Smoke screen incoming. Allied forces are coming. Guided missiles launched.
เป็นกลเลยนะเนี่ย ระยะนี้ระยะกลชัดๆแต่
Strategic beacon ready to deploy.
เฮ้ยอะไรอย่าชุบดิอย่าชุบ
This is our last position. Secure it with all you've got. Strategic beacon deployed.
โอ้โหไม่โดนไม่โดน ไปแล้วเอื้อ ตัวแหละตัวระเบิดตัวเองย่ำ
Fire support.
ไปไหน
Barrage ready.
ไปไหน มาคุยกันก่อน ตาย
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs. Defend this objective to the very end. Roger that. Artillery barrage incoming.
วางเป้า วางเป้าอย่างนี้ นี่ไงตาย นี่ ไง ระยะ กลาง
Objective Delta 2 lost. Take it back.
โอ้โหน่าจะไปใกล้อีกนิด
That's the halfway point of the operation.
นึง ออกมาไกลไปอ่ะ
It's not.
นี่ไง
We've held the line and the sector is secure.
ตายไปดิ อ้าวชนะ เฉย โอเค
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน มันจัดเลยใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่อยากลองนะครับ สามารถ Copy Preset ไปวางในเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะ โอเค ถ้าใครอยากให้รีวิวปืนอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย